มึงเล่นมุกนี้นะ
อ่ะ
เดี๋ยวมึงร้องเพลงพี่แอดนะแต่ก่อนจะร้องอ่ะมึงพูดคำนี้
อ่ะ อ่ะ
พี่น้องครับ
อ่ะ
คือ จำเหตุการณ์วันที่สิบหกตุลาได้ไหมครับ
อ่ะอ่ะ
พูดให้มันเหมือนเรื่องการเมือง
อ่ะ
ที่สี่แยกคอกวัวครับพี่น้องครับ
เออ
มีคนหลายคนก็ไปชุมนุมที่นั่น
เออ
มันเป็นไปได้ยังไงครับพี่น้อง ช่วงบ่ายสี่โมง
อืม
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
มันออกมาได้ยังไง
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์พี่น้องครับ
เอ้า
ไม่เกี่ยวกับการเมืองเป็นเรื่องหวยซะงั้น
ไม่ได้ อ๋อก็เลยคนก็เลยหา
คนก็เลยหา
คำจำกัดความที่ว่า พี่น้องครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขห้าครับ
เป็นต่อ
โอ้โหดูท่า
มันไม่ค่อยเกาหลี
นี่ออกมาแบบแหมมั่นใจเหลือเกินเอาล่ะนี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขห้าทุกคนรู้จักเขาเป็นอย่างดีอยู่แล้วเขตและปิยฉัตรคิดว่าปรัศนีหมายเลขห้าของคุณอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าปีคำตอบแรกของคุณครับ คุณแจ็คใส่หัวเลยทำไมอ่ะ
เล่นละครเขามาเนี่ยอายุน้อยไปสี่สิบห้าแหละ คุณนิดแต่เป็นคนดี
อูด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 
อายุเขาเนี่ยนะ สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
นี่คือถูกเลยนะสี่สิบเก้านะ
อ่ะคุณแจ็คบอกสี่สิบเก้าคนอื่นล่ะ
เขาเท่าฉัน
เท่าไหร่
ฉันคุ้นเลยว่าเราเคยคุยกัน ว่าเราอายุเท่ากัน
เขาโกหก
เท่าไหร่
สี่สิบเจ็ด
อ่ะคุณเอกกี้บอกสี่สิบเจ็ดอ่ะคนอื่น
ขอโทษนะคะนี่น้องชมพู่เป็นต่อค่ะเออ
เอออ๋อที่เล่น อ๋อที่เล่นแล้วก็หายไปเลย
ใช่ก็คือเขียนบทตายไปแล้วเออ
เขียนบทหายไปเลยเขียนบทหายไปเลย
อ่า
เออ
โอ้ดี
ถามถึงพี่อู๊ดก็ต้องถามน้องชมพู่สิคะ
เออ
เออ
แม่จำไม่ได้พี่อู๊ดอะจริงๆเขาโกหกแม่เขาอายุสี่สิบแปดค่ะ
หมอฤทธิ์ล่ะ หมอฤทธิ์ทำหน้างงเลยตอนนี้
เอาเหอะพูดมา
สี่สิบหก
ดูมันดิ
เอาทำไมอ่ะทำไมตอบช่องนี้เลยอ่ะ
คนอื่นเขาดูข้อมูลแน่น
อ๋อ
เราไม่อยากพูดอะไรให้มันแบบดูเสียไปแล้ว
เราตัวเลขแม่นๆเกาะไปเลยดีกว่า
เราก็เกาะไปเลยดีกว่าชัวร์ๆสี่สิบหกน้องเชื่อพี่
เอาล่ะเขตและปิยฉัตรตอบครั้งแรกที่สี่สิบห้าปีคุณเหลือตัวช่วยอยู่สองตัวช่วยคนดังกับ close up จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัสนีท่านนี้ไหมครับ
คนดังครับ
ออสการ์ไอแซคนะครับเกิดเมื่อปรัสนีหมายเลขห้าของคุณอายุสามขวบสิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สี่สิบห้าปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
สี่แปดเนาะ
กดเลย กดกดอีก
เขาเขาคนนี้
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจากสี่สิบห้าปีเป็น
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดปี เอาล่ะปรัสนีหมายเลขห้าคุณอายุสี่สิบแปดปีใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมโตโน่ครับพี่น้องครับ
เออ ไม่ใช่ไม่ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ใช่ไหม อู๊ดเป็นต่อครับพี่น้องครับ
พี่อู๊ดอายุ
สี่สิบห้าครับพี่น้อง โอ้ยเสียดาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อายุสี่สิบห้า
ครับ
งั้นผมก็ไม่เรียกพี่แล้วดินี่เรารุ่นเดียวกัน
เลยฮะ
ฮะ
ผมไม่เชื่อ
นี่รุ่นเดียวกันเลย
จริงครับพี่เอ
สี่สิบห้าสนิทกันเฮ้ยอู๊ด
ครับ
อายุสี่สิบห้า
ครับ
มาเป็นอู๊ดเป็นต่อได้ยังไง
อันนี้เอาจริงเลยไหมฮะ
เอาจริง
ทีแรกเนี่ยผมคือผมทำมาหลายอาชีพมาก
เออ
ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะทำที่มันแล้วได้เงินน่ะ
เออ
เพราะบ้านเราค่อนข้างที่จะฐานะยากจน
อืม
จนกระทั่งผมได้มีอาชีพหนึ่งที่ผมชอบคือเล่นดนตรี
อืม
ก่อนที่จะมาเล่นตลกคือเล่น backup ให้ตลกก่อน
อ๋อ
ทีแรกเลยเนี่ยผม ไปสมัครกับพี่เหลือเฟือ
เออ
เขาก็ถามผมทำอะไรได้บ้าง
เออเราเราตอบว่า
เล่นดนตรีได้แปดชิ้นเลยพี่
โอ้โหครบ
ร้องเพลงได้นู่นนี่นั่นขับรถได้เฮ้ยดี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 มึงไปเก็บชุดเลย
ไอ้ที่พูดมาไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำ
อ่ะทำแบบนี้นานแค่ไหน
ประมาณอู้สามสี่เดือนเลยฮะ
สามสี่เดือนแล้วโอกาสมาถึง
โอกาสมาถึงคือวันนั้นน่ะ ตัวเล่นมันขาด
มีกี่คน
ทั้งหมดมีสิบคน
ทั้งวงมีสิบคน
ครับ
อ่ะวันนั้นไปกี่คน
ไปเหลือสองคน ขาดแปด
ขาดแปด
ครับ
เหลือคุณนะใคร
อะไรก็ไม่รู้เหลือผมกับพี่เหลือ
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
จะเล่นก็ต้องเล่นกับสองคน
ก็ขึ้นไปเล่นเลย
ก็นัดกันก่อน
เออนัดยังไง
นัดกันอูดอ่ะ
เดี๋ยวเล่นมุกนี้
มึงบอกมึงเคยเล่นดนตรีมึงเคยร้องเพลงมาใช่ไหมเดี๋ยวมึงเล่นมุกนี้นะเดี๋ยวมึงร้องเพลงพี่แอดนะแต่ก่อนจะร้องอ่ะมึงพูดคำนี้ พี่น้องครับ คือ จำเหตุการณ์วันที่สิบหกตุลาได้ไหมครับพูดให้มันเหมือนเรื่องการเมือง ที่สี่แยกคอกวัวครับพี่น้องครับมีคนหลายคนก็ไปชุมนุมที่นั่น มันเป็นไปได้ยังไงครับพี่น้อง ช่วงบ่ายสี่โมง มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันออกมาได้ยังไงห้าศูนย์ศูนย์พี่น้องครับ
เอ้า
ไม่เกี่ยวกับการเมืองเป็นเรื่องหวยใช่ไหม
อ๋อก็เลยคนก็เลยหา
คนก็เลยหาและบังเอิญวันนั้น ที่ผมเล่นอยู่มีทีมที่ไปหานักแสดง ไปเจอผมวันนั้นพอดี
คุณไปเล่นโอกาสวันที่หายไปแปดคนพอดีเลยด้วย
แล้วเขาก็บังเอิญมาหาแล้วเขาไม่ตั้งใจจะเจอผมด้วย
เออ
อาจจะเป็นความซวยของเขา
โอ้เป็นความเรียกว่าบุพเพสันนิวาสกัน
อะไรประมาณนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็นัดมามาดูอีกทีหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวถ้าเล่นเต็มทีมอ่ะขอดูอีกทีได้ไหม
เออ
ขอดูไอ้คนเนี้ย
เออ
แล้ววันนั้นก็มาถึง ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแหละเขาก็พากันแห่มาหมดค่ายเลยแต่วันนั้นเล่นมุกใหม่ด้วย
เออ
ผมทำอะไรไม่ถูกผมปากสั่นไปหมดแล้ว ไม่มีใครมาดูตัวแบบนี้เกรงแบบเกรงสุดๆ วันนั้นผมเล่นไปยังไงรู้ไหมฮะ
ยังไงฮะ
พี่น้องครับการจะฆ่าคนน่ะไม่ยากเลยครับอย่าไปใช้ก้อนหินใช้ปืนยิงมาเลยครับเป้ง แล้วก็นิ่งเงียบกันหมดเลย
ทุกคนก็งงเลยดิ
ครับ
อ่ะก็ไม่ตลกด้วย
ไม่ตลกด้วย
เออ
เหลืองหมดเลย
เออ
หน้าซีดแบบปากสั่นแทบอยากจะแทรกแผ่นดินหนีไปเลยฮะ
ปรากฏว่าเป็นไง
วันต่อมาเขาก็ให้ให้ลองไป casting ดู
อ่าตอนที่คุณเล่นตลกตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นมีชื่อไหม
ชื่อฉายาตลกแอดมกจก
อ๋อตอนนั้นเป็นแอดมกจก
ตอนนั้นเป็นแอดมกจก
อ่าแล้วพอได้เข้ามาเล่น ละครก็เลยชื่ออู๊ดมาตลอดเลย
ครับ
และตอนนี้ก็ไม่ใช่เป็นนักแสดงอย่างเดียวด้วย ทำธุรกิจด้วย
นะ
ทำธุรกิจอะไรอยู่ครับ
ก็ทำทำหลายอย่างอยู่แต่วันนี้เอามาสองอย่าง
นั่นคือ
ชาบูกับหมูปลาร้าพี่น้องครับ
โอ้ชาบูกับหมูปลาร้านี่ต้องบอกชาบูนี่ตอนนี้มีกี่สาขาแล้ว
ประมาณห้าสิบนิดๆมั้ง
ห้าสิบนิดๆมั้งด้วยนะ
แต่ถ้าโดนโดนโควิดไปตั้งแต่ปีที่แล้วนี่จะมาอีกแล้ว
เออ
โดนโควิดไว้ก็ปิดหลายสาขาอยู่เหมือนกัน
อ่าแต่วันนี้เอามาฝากพวกเรา
เอามาฝากพวกเรา
โอ้โหนี่มาเลยชุดใหญ่อยู่ตรงนี้เลยฝั่งนี้นี่กำลังร้อนๆเลยนี่น้ำซุปอะไรบ้างฮะ
มีสองน้ำซุปอันนี้น้ำซุปหม่าล่าแล้วก็เป็นน้ำดำญี่ปุ่นครับ
โอ้โหนี่ที่ร้านมีครบแบบนี้เลย
อันนี้คือเซตไปกินที่ร้านอีกแบบหนึ่งเซตที่ร้านนี่จะสวยงามกว่านี้ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเท่าครับ
โอ้ เอาล่ะแล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ชาบูไปแล้ว
ครับผม
นี่ผลิตภัณฑ์ใหม่นี่คืออะไรครับ
หมูปลาร้าครับ
อ่ายังไง
หมูปลาร้าคือไม่ได้เอาหมูไปแช่กับปลาร้าแล้วก็เอาไปทอดเป็นหมูปลาร้านะหมูก็ส่วนหมูแต่ว่าก็หมักในสูตรที่ของเราแล้วเราคิดว่ามันน่าจะโอเค แล้วก็ปลาร้านี่ก็มีสองสูตรเป็นสูตรปลาแดกคักๆแล้วก็ปลาร้าสมุนไพร
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เหรอถ้าเอาเฉพาะข้าวเหนียวกับผักอ่ะ
ขอขายเป็นเซ็ต
ไปซื้อที่อื่น อย่ามาซื้อร้าน
เอานี่นี่เอามาเป็นตัวอย่างแบบนี้เดี๋ยวพวกเราได้ทานกันและไม่ใช่พวกเราได้ทานวันนี้พี่อู๊ดเอามาฝากท่านผู้ชมด้วย
เอามาฝากท่านผู้ชมทางบ้าน
ทางบ้าน
สำหรับคนที่ดูรายการ Guess My Age รู้หน้าไม่รู้วัย
มีอะไรมาให้
เซตนี้นะฮะหมูปลาร้า ให้กับผู้โชคดีแล้วแต่ทีมงานหรือว่า
กติกาเราเลย
กติไก่แล้วแต่พี่เลย
กติกาสิ
ครับผม
ให้กี่เซต
เจ็ดเซตพี่น้องครับ
หมูปลาร้าเจ็ดเซต
ครับ
เอาแล้วฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจเอาไปอีกเจ็ดครับพี่น้องครับ
อีกเจ็ดเซตด้วยเอาล่ะกติกาเป็นยังไงต้องเข้าไปดูในแฟนเพจนะครับ Guess My Age รู้หน้าไม่รู้วัยอ่านกติกาแล้วก็ทำตามนั้นเลย
ครับ
ของอร่อยอร่อยแบบนี้จะเป็นของคุณก็ได้
ครับ
โอ้โหนี่ชาบูกี่สาขานะ
ชาบูห้าสิบกว่าๆฮะ
แล้วถ้านี่หมูปลาร้าติดต่อได้ที่ไหน
ก็ติดต่อทางเดียวกันเลยครับพี่น้องครับเข้าไปใน Facebook หรือว่าในเพจก็ได้
พิมพ์ว่า
ชาบูอู๊ดเป็นต่อ
โอ้โห งั้นวันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราพวกเราชิมกันหน่อยดีกว่าและเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อวันนี้ขอบคุณคุณอู๊ดเป็นต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.